ทุกคน นี่มันเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยแต่ว่าโล่งๆนี้เลยทุกคนนี่ นะครับโล่งๆเลย เราจะให้อาหารนี้ล่อเขาใส่นิดนึงอย่างข้าวโพดนี่ครับ ใส่นิดนึง ต้นหนึ่งมันอันหนึ่ง 2-3 เม็ดทุกคน เนาะเพื่อให้เขามากิน เฮ้ยโดนแล้วทุกคน ห้า อาจารย์นี่ สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไป ดักหนู บนดอยนี้นะครับว่าจะติดไหมอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับ ว่ามันหนูมันเยอะ เพราะว่าช่วงนี้หนูก็เริ่มออกมาครับ เริ่มมากัดข้าวกัดสารพัดเลยตอนนี้มาเยอะ อีลุงตุงนังไปหมดทุกคน แบบเสียหายมากเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอะไรทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น ที่ปลูกไว้มันกัดหมดเลยทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราดักทุกคน เราแช่ตัวนี้ดักนะครับ7 อันว่าจะได้กี่ตัวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดักแถวๆนี้นะครับบนดอยเนี่ยโอเคทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปดักบนดอยนู่นนี่ดักบนดอย นะลองดูนะทุกคนนะลองดูทุกคน โอเคทุกคน ปลูกอะไรไว้ก็ไม่ได้กินทุกคนแบบว่าหนูมันกินหมด หนูมันก็กินปลูกข้าวโพดหนูก็กินหมดปลูกให้หนูกินหนูมันเยอะทุกคนและหนูมันก็ ไม่มีใคร แบบไม่มีใครกินอ่ะที่นี่ทุกคน มันก็เต็มเลยหนูนาเนี่ย มันกินวันหนึ่ง หนูนี่มันทั้งกินทั้งกัดใช่ไหมมันกัดเล่นมันไม่ได้กินทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดักนะทุกคน นะครับ เนาะ เดี๋ยวขึ้นดอยโอเค คนเราขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆบนดอย นี่เอาการกันนะทุกคน สวยวิวสวยทุกคน เราไปดูด้วยกันไปลุ้น เราจะดักหนูวันนี้ ทำลายหมดเลย ยิ่งเรา ปล่อยไว้ทุกคน ยิ่งเราปล่อยไว้หนูมันก็ จะกัดหมดเลยนะครับแบบ อาทิตย์หนึ่งมันกัดแบบมันลาบไปหน้ากลองไปเลยนะครับ เนาะเดี๋ยวเราต้องดัก โอ้เหนื่อยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะดักตรงนี้เลยทุกคน เราจะดัก แต่แถวนี้เลยทุกคนเนี่ย ครับแต่แถวดอยนี่โล่งๆนี่เลยฮะลองดูนะ เพราะว่าจะได้ ขอพักเหนื่อยก่อน จะได้ตามที่ผมพูดไว้ไหมนะครับว่าหนูที่นี่มันเยอะแยะนะครับ นี่ครับ ดักแถวนี้เนี่ยใต้ต้นไม้แถวนี้นะเนี่ย แถวนี้เลยครับทุกคนลองดูนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันทุกคน โอเคเพื่อนๆนี่เรามาใส่ตัวนี้นะครับมาใส่ตัวนี้นะครับ ใส่แล้วก็ ดึงนี่มานะดึงตัวนี้มา ดึงนี่มาทุกคน ระวังมือทุกคนหนีบจะเจ็บมากนะครับ ครับแล้วก็ดึงนี่มาแบบนี้เนาะนี่ครับดึงมาแบบนี้ แล้วก็คล้องมาตรงนี้นะทุกคนเชื่อทุกคนทำเป็นนั่นแหละ เชื่อทุกคนทำเป็นนั่นแหละนะเพื่อนๆคงรู้แหละรู้ดีแล้วด้วย เองก็ นะครับแล้วค่อยๆปล่อยมือฝั่งนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับเสร็จแล้วแบบนี้ทุกคน นี่มันเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเราจะวางตรงนี้เลยทุกคน นะครับผมจะวางตรงนี้นะทุกคน ผมจะวางตรงนี้เลยหาวางตรงนี้นะวางตรงนี้เลยนะ นี่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลย นะเนี่ย วางตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ถึงเชือกเราจะมัดไว้ทุกคน เดี๋ยวผมค่อยมามัดทีหลังนะเดี๋ยวผมจะค่อยมัดทีหลัง นะครับวางตรงนี้เลย นี่ครับ คุณดักเนี่ยประมาณ7 อันทุกคนลองดูว่าไม่รู้ว่า7 อันมันจะได้หนูกี่ตัวนะครับ ตัวที่2ทุกคน นี่ก็ตัวที่2ตัวที่2ผมจะดักตรง ผมจะวาง ผมก็จะวาง ตรงนี้อ่ะวางตรงนี้ นะครับ ไม่ดี อ่ะตรงนี้ หาจุดวางตรงนี้แล้วกัน นะ เอาตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ดีปะ อ๋อตรงนี้ก็แล้วกันทุกคน นะ เอาตรงนี้ ทุกคนตรงนี้นะ วางตรงนี้ ตัวที่2ตรงนี้ นะครับ จำได้ไหมเนาะ นะครับ2 ตัวแล้ว อันนี้อันที่สามทุกคน อันที่สาม เรามาลุ้นด้วยกันว่าตรงไหนดี อันที่สามเราก็จะวางแถวๆนี้แหละทุกคน เนี่ย อันที่สาม เอาอันที่สามตรงนี้เนาะ เนี่ยทุกคนตรงนี้ดีกว่า นะครับ อันที่สาม อันนี้นะครับที่สาม นะครับเอาตรงนี้เลย อย่าวางโล่งๆนี้เลยทุกคนนี่ นะครับโล่งๆเลย ครับที่สาม จำได้ไหมเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ที่สามแล้ว คนอันที่สี่ทุกคน อันที่ตรงไหนดีหนึ่งสองสาม ที่สี่ไม่ อันไหนดีเนาะที่สี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน เรามาลุ้น ที่สี่เหรอ อ๋อเกาะทุกคน ที่สี่ตัวนี้แล้วกันทุกคน เนาะ เอาใต้ต้นนี้เลย ไม่ควรเอาต้นนี้เลยนะ เอาใต้ต้นไม้เลยที่สี่ อันนี้นะครับทุกคน วางลงๆนี้เลย นะครับวางอย่างนี้เลย นะครับ โอ้ยเป็นอย่างนี้เนาะทำไมอย่างนี้เนาะ เอา โอเคทุกคน ฝั่งตัวนี้เนาะ ที่สี่ สี่แล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ที่อันที่ห้าทุกคน อันที่ห้าเราจะเข้าไปดัก ข้างในตรงนี้ทุกคน แต่ใกล้เกินไปไม่ดี ไว้ห่างๆบ้างทุกคน เดี๋ยวเราไปลองไปลุ้นกัน นะครับเอาตรงนี้ดีตรงนี้ดีห่างๆกันบ้างทุกคนมันใกล้กันไป นะครับเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ นะทุกคน เดี๋ยวมันรู้ทุกคน มันรู้นะครับเอาตรงนี้เลยดีกว่า ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เลย นะครับเอาตรงนี้โล่งๆนี่เลย เอาแบบวางอย่างนี้นะทุกคน แบบโล่งๆตรงนี้เลยเอาโล่งๆเลยตรงนี้เลย มันน่าจะเท่ดี นะครับ เนาะ นะครับนี่ แล้วก็อันที่6นี่ อันที่6ฝั่งไหนดีเนาะครับเนี่ย อันที่6อ่ะ แล้วหนูมาจากไหนหนูเนี่ย มาทางไหน เราก็ไม่รู้ทุกคน เราก็ไม่รู้มันมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็มั่วเหมือนกันนะเนี่ย แต่หมูมั่วไปนะ ผมมันมาแถวนี้ผมก็ไม่รู้ นะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูดิ มันรกมากทุกคน มันรกอ่ะ ดูดิ อันนี้ทางหนูไม่มีเลย โอ้โห มันจะไปยังไง โอเค ได้ที่แล้วทุกคนเอาตรงนี้แล้วกัน โล่งๆเอาโล่งๆเลยเอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย เนาะ เอานี้ดีกว่าขี้เกียจหาแล้ว ฝนจะมาหรือเปล่าเนี่ย เสียงฝนร้องอยู่เลย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยววางนี่แหละ เนาะตรงไหนดีเนาะ ที่มัน ตรงนี้ก็แล้วกัน นะครับทุกคนตรงนี้แล้วกัน นะครับ เอาดีซะเนาะดีซะเนาะ โอเคทุกคน ตรงนี้เลย นะครับ ตรงโล่งนี่แหละ โอเค6แล้วผ่านไปแล้ว โอเค7หัวตัวนี้เลยทุกคน7วางตัวนี้เนาะ รับหนึ่งคู่กันตรงนี้ใกล้ๆกันทุกคน จากนั้นเราจะให้อาหารทุกคน เราจะให้อาหารนี้ล่อเขาใส่นิดนึงอย่างข้าวโพดนี่ครับ ใส่นิดนึง ใส่ต้นหนึ่งมันอันหนึ่ง 2-3 เม็ดทุกคน เนาะเพื่อให้เขามากินเนี่ย แล้วให้เขามากินเนี่ยแบบเนี้ย ให้เขาเห็นเนาะ เนี่ย นะครับอย่างนี้ ให้เขามากินรอบแบบนี้ โอเคเพื่อนๆ วันนี้ก็เสร็จเลยแล้ว เรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ ด้วยกัน แต่เช้า โอเคทุกคน วันนี้ก็วันใหม่แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่านะครับว่าเราดักหนู มันจะได้ไหมนะครับที่เราดักไว้ ตามไปลุ้นด้วยกันทุกคน นะครับ นี่ก็สายแล้วทุกคน2 โมงกว่าแล้วโอเคทุกคนได้ไปดูกันนะว่า มันเป็นยังไงมันจะติดไหม โอเคทุกคนไปดูเลย นู่นครับเราดักข้างบนนู่น โอ้ ยอดเลย โอเคทุกคน เก็บอันนั้นก่อนอะไรนะ ไอ้ผลไม้ป่า เห็นนี้ก็พอไหว โอเคทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ตามชันแล้วใกล้แล้วนู่นข้างบนใกล้แล้ว เหนื่อยเช่นเคย ใกล้แล้วทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้น ครั้งแรกที่ดักครั้งแรกนะผมที่ดักหนูนะ เราไปดูกันไปดูกัน โอเคทุกคนนี่ตื่นเต้นมากเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ สุดยอดเป็นยังไงเป็นไง นะครับดูแต้มได้เลยนะครับ โอ้โหยังอยู่เหมือนเดิมทุกคนนี่ ไม่ติดทุกคนเนี่ย หนึ่ง นะครับ สอง สองนี่ไม่มีอะไรมาเลยทุกคนนี่สอง โอ้โห สาม สามทุกคน สาม สี่ สี่แล้ว เฮ้ยโดนแล้วทุกคน5อาจารย์นี่5ทุกคนนี่ โดนเลย5แล้วโดนตัวที่5นี่ คน5หยิบรุ่นตัวที่7ทุกคน อันละ6 7อยู่ตรงไหนเนาะ จำไม่ค่อยได้อะ ด้วยกันมันตัวยาวๆเลย โอ้อันนี้นิ่งๆทุกคน ไม่โดนอีกอันเนี้ย ต้องอยู่ข้างล่างนู่น นะครับเนี่ย6นะครับไปดูที่7ทุกคน แต่ก็ไม่โดนแล้วว้า7อยู่ไหมเนาะ โอ้ยนี่ก็ไม่โดนทุกคนนี่ ที่7โอเคทุกคน ปรากฏว่าเราดัก ปรากฏว่า เราดัก7อันติดอันหนึ่งทุกคนติดอันหนึ่ง ได้อันหนึ่ง โอเคทุกคนปรากฏว่าเราดัก7อันเนาะ ได้มาติดมาตัวหนึ่ง โอ้ไม่คุ้มเลย โอเคทุกคนนี่แหละดักหนูวันนี้ ไม่คุ้มเลยทุกคนเดินมาเส้นเหนื่อยเลย นะครับ ไม่รู้อะไรมากินเนี่ยเต็มไปหมดแถวนี้ทุกคน หนูมีรอยหนูเยอะแยะไม่มีหนูกินเลย มันหายไปหมดอ่ะหนู โอเคทุกคนยังไงก็ ชอบคลิปผมก็อย่าลืมนะครับฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน และคลิปต่อไปผมจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าในป่าแห่งนี้ทุกคน จะพาชมโอเคทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe